คุณผู้ชมไปที่ญี่ปุ่นแต่ว่าเกี่ยวข้องกับคนไทยนะคะเพราะว่าตำรวจญี่ปุ่นเนี่ยกำลังสืบสวนค่ะกรณีที่มีผู้หญิงไทยคนหนึ่งคลอดลูกก่อนกำหนดแล้วก็ทิ้งลูกลงชักโครกค่ะ สื่อญี่ปุ่นรายงานข่าวนี้นะคะว่ามีช่างประปาคนหนึ่งไปพบศพทารกแรกเกิดในชักโครกขณะที่เข้ามาซ่อมห้องน้ำในห้องพักแห่งหนึ่งในแมนชั่นย่านชินจูกุในกรุงโตเกียว
遺体を遺棄した疑いが持たれています。その後の警視庁への取材で、ペンパナッサック容疑者が妊娠していたことに気がついていなかった。
เด็กทารกแรกเกิดเนี่ยเป็นเด็กชายนะคะน้ำหนักตัว
父親が誰かはわからないと供述していることが分かりました。
635 กรัมสายสะดือยังติดอยู่เลยเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าอายุในครรภ์ของทารกเนี่ยน่าจะสัก
赤ちゃんは身長およそ27 センチ、体重635グラムで、
25 สัปดาห์ทีนี้ก็เลยเรียก
妊娠25 週程度で生まれたとみられます。
คนที่อยู่ในห้องนี้มาสอบปากคำปรากฏว่าเป็นผู้หญิงไทยอายุ 28 ปี
ペンパナッサック容疑者は血や赤ちゃんの死体を見て動揺したと
เธอยอมรับนะคะว่าเนี่ยเป็นลูกของเธอจริงเธอบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าท้องแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเด็ก
容疑を認めています。タイ国籍のペンパナッサック・スパーポーン容疑者は、
เธอคลอดลูกก่อนกำหนดในวันเสาร์
西新宿のマンションのトイレで
เห็นลูกเนี่ยเลือดอาบตกใจกลัวก็เลยทิ้งลงชักโครกแล้วเธอก็บอกด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยเด็กยังมีชีวิตอยู่เลยนะคะ
赤ちゃんを産み、遺体を便器に流した疑いが持たれています。警視庁によりますと、昨日正午過ぎ、トイレの修理をしていた業者の男性が、
เอาทีนี้ในแง่ข้อมูลของการเดินทางอันนี้สื่อญี่ปุ่นเขารายงานแบบนี้นะคะทีนี้ข้อมูลการเดินทางค่ะ
へその緒がついた状態の裸の赤ちゃんの遺体を発見しました。
คุณผู้หญิงคนนี้เดินทางไปญี่ปุ่นตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วด้วยสถานะนักท่องเที่ยว
身長がおよそ27 センチ、体重は635 グラムで、
ครับ
ติดโควิด
อืม
男の子とみられています。
กลับเมืองไทยไม่ได้ก็เลยมีการขอขยายเวลาพำนักต่อเนื่องจากโควิดเนี่ยมาเรื่อยๆเลยจนถึงปัจจุบัน
スパーポーン容疑者は取り調べに対し、私の体からを産んで便器に流し、遺体を遺棄した疑いが持たれています。
ทีนี้ว่าตกลงไป ท่องเที่ยวหรือไปทำอะไรยังไงทำไมมาถึงจุดนี้ได้
その後の警視庁への取材で、
อืม
อันนี้ตำรวจญี่ปุ่นเขากำลัง
ペンパナッサック
ครับ
สอบสวนอยู่ค่ะ
容疑者が妊娠していたことに。
พ่อคือใครแบบนี้นะฮะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาลงเอยแบบนี้นะคะ
ใช่ ครับครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ